สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เมาส์ มันส์ Y รายการนี้นะคะ เราจะเอามังงะ อนิเมะ ซีรีส์ หรือแม้กระทั่งโมเมนต์จิ้นๆวายๆมาเมาท์มอยสปอยเล่าสู่กันฟังค่ะ พร้อมกับสาระดีๆตอนท้ายคลิปด้วยเนอะ คลิปนี้นะคะ กีอยากจะนำเสนอมังงะเรื่อง Omega ni Dake wa Naritakunai ทำไมชื่อมังงะญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องชื่อยาวแล้วก็อ่านยากแบบนี้ด้วยเนี่ย เนื้อหาที่จะพูดต่อจากนี้นะคะ จะเป็นการสปอยส่วนหนึ่งของมังงะนะคะ ถ้าเกิดอยากอ่านเนี่ยไปหาตามอ่านได้ในลิงก์ข้างใต้นี้เลยค่ะ มังงะเรื่องนี้นะคะ เป็นมังงะแนวแฟนตาซีต่างโลก โดยที่เนื้อหานะคะจะอยู่ที่ว่านายคุจิไทเซคุพระเอกของเรื่องนะคะ จะทำงานเป็นผู้ช่วยนักเขียนมังงะ Y ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Omegaverse ไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าได้หลุดปากพูดในสิ่งที่ไม่ควรจะพูดออกไปกับนักเขียนทำให้เขานักเขียนนะคะ มีน้ำโหรู้สึกโมโหขึ้นมานะคะ จึงได้มีความคิดนะคะ ที่จะเอาตัวของไทเซคุเนี่ยมาเป็น character ในการเขียนมังงะ Y ในเรื่องที่เขาไม่ชอบเพื่อความสะใจของเขาเอง เป็นการแก้แค้นที่เจ็บปวดดีเนาะ และต่อมานะคะ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับไทเซคุ นั่นก็คือรถบรรทุกชนเขา แล้วก็ส่งเขาไปต่างโลก พล็อตเรื่องคุ้นๆเท อ่ะ โอเคมา ต่อ และเมื่อไทเซคุนะคะ รู้ตัวก็ได้พบว่าตัวเองนั้นเข้ามาอยู่ในโลกของมังงะที่เขานั้นไม่ชอบซะแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น จะต้องไปติดตามอ่านกันได้เลยค่ะ จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้นี้นะคะ เอาละค่ะ ถึงช่วงสาระดีๆกันบ้างแล้วนะคะ มังงะเรื่องนี้นะคะ เป็นมังงะเกี่ยวกับ Omegaverse เนาะ ดังนั้นในช่วงรู้เปล่านะคะ ก็จะขอนำเสนอเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ Omegaverse ค่ะ เข้าสู่ช่วงรู้เปล่า เนื้อหาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเพศและทฤษฎีที่มนุษย์แต่งขึ้นมาเอง ไม่มีอยู่จริง จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลนะคะ Omegaverse นะคะ หรือที่หลายๆคนอาจจะเรียกกันว่า A B O หรือว่า Pod Team นะคะ หรือจักรวาลสมมุติรูปแบบหนึ่ง ที่มีการแบ่งลำดับชั้นของมนุษย์ หรือสัตว์ออกเป็น 3 ประเภท ก็คือ Alpha Beta และ Omega ซึ่งชายหญิงในธีมนี้นะคะ จะแตกต่างจากชายหญิงในทั่วๆไปนั่นก็คือ ตรงที่ชายเนี่ยจะสามารถท้องได้ หรือผู้หญิงเนี่ยทำให้คนอื่นท้องได้ ว้าว ถ้ายกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ Omegaverse เนี่ยก็คือฝูงหมาป่า พวกจ่าฝูงก็คือ Alpha ตัวอื่นๆทั่วไปก็คือ Beta แล้วก็ Omega เนี่ยก็เป็นพวกลูกเบี้ยลูกสมุนทั้งหลาย ที่มักจะโดนพวกจ่าฝูงหรือ Alpha เนี่ยหรือพวก Beta บ้างเนี่ยกดขี่ข่มเหง เรามาทำความรู้จักกับแต่ละประเภทกันดีกว่า Alpha นะคะจะเป็นประเภทที่อยู่บนชั้นบนสุดของชั้นห่วงโซ่อาหารเลยก็ว่าได้ มีจำนวนไม่มาก แล้วก็สามารถทำให้โอเมก้าเนี่ยท้องได้ หรือบางเรื่องนะคะเบต้าก็ท้องได้ด้วย ส่วนมากนะคะจะเป็นผู้นำหรือคนที่อยู่เหนือกว่าคนอื่นๆ แอลฟาหญิงบางคนนะคะก็ทำให้คนอื่นท้องได้ หรือจะเป็นพวกแบบมีดุ้นอะไรประมาณนั้น แล้วแต่ว่าคนแต่งเนี่ยจะแต่งออกมาในรูปแบบไหน หรือจะปรับแต่งตามใจคนแต่งเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าแอลฟาจะสบายเสมอไปนะ บางครั้งแอลฟาก็อาจจะ มีอาการหนึ่งที่เรียกได้ว่าอาการน็อกเป็นสภาวะที่อวัยวะขยายตัวใหญ่ขึ้นจนบางทีนะคะก็ติดค้างจนเอาออกไม่ได้ต้องรอจนกว่าจะคลายตัวลงแถมอัลฟาเนี่ยก็ยังรู้สึกไวต่อโอเมก้าอีกด้วยนะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วง heat นั่นเองไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นเลยต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มเบต้าค่ะเปรียบเสมือนกับได้ว่ากลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มคนที่จืดจางที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้เป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปไม่มีลักษณะโดดเด่นอะไรเหมือนกับอัลฟาหรือโอเมก้าชายก็คือชายหญิงก็คือหญิงไม่มีฮอร์โมนหรือฟีโรโมนที่โดดเด่นอะไรช่างเป็นกลุ่มที่จืดจางจริงๆและกลุ่มสุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะนั่นก็คือกลุ่มโอเมก้ากลุ่มเบี้ยล่างของฝูงหรือสังคมโอเมก้าชายจะสามารถตั้งท้องได้ส่วนเพศหญิงก็จะคล้ายๆกับผู้หญิงทั่วๆไปโอเมก้าเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่า heat เอาตรงๆเลยนะมันก็คือช่วงติดสัดนั่นแหละเป็นช่วงที่จะปล่อยฟีโรโมนออกมาแล้วก็ดึงดูดให้อัลฟากับเบต้าเนี่ยหรือบางทีก็จะดึงดูดโอเมก้าด้วยกันเนี่ยเกิดอารมณ์มีความอยากซึ่งช่วง heat เนี่ยจะยาวนานแค่ไหนนั้นก็แล้วแต่ว่าคนแต่งจะแต่งออกมาบางครั้งก็จะมีช่วงเวลาแค่1ชั่วโมงหรือจะเป็นช่วงๆไปหรือจะยาวเป็นสัปดาห์เลยก็ว่าได้ fic หลายๆเรื่องนะคะก็จะมีพล็อตประมาณว่าโอเมก้าปล่อยกลิ่นออกมาในช่วงที่ติด heat ติดสัดนั่นแหละจนทำให้อัลฟาอดใจไม่ไหวแล้วก็ต้องบวกกันตุ้มตามตุ้มตามโดยที่โอเมก้าเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะท้องได้สูงเหมือนกันถ้าเกิดอยู่ในช่วง heat นะแต่บางคนก็จะสร้างยาแก้ heat ขึ้นมาอย่างเช่นพวกยาคุมกำเนิดอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของผู้เขียนเลยนอกจากนี้แล้วนะคะยังจะมีการผูกมัดกันอีกด้วยเหมือนกับเป็นการทำเครื่องหมายจองไว้ว่าโอเมก้าคนนี้เป็นของเรานะซึ่งมันก็จะแล้วแต่ด้วยว่าเราเนี่ยจะใช้วิธีไหนหรือตัวละครเนี่ยจะมีวิธีการผูกมัดแบบไหนอย่างเช่นถ้าโอเมก้าโดนแอลฟากัดคอโอเมก้าคนนั้นก็จะต้องเป็นของแอลฟาคนนั้นแต่เพียงผู้เดียวอะไรประมาณนั้นจะรู้ว่าตัวเองเป็นประเภทไหนนะคะก็คงต้องรอดูกันไปก่อนบางคนเนี่ยก็จะแสดงอาการออกมาในช่วงวัยรุ่นหรือสามารถตรวจเลือดแล้วก็พบได้เลยมันไม่จำเป็นนะคะว่าแอลฟากับแอลฟาคู่กันแล้วลูกที่ออกมาจะต้องเป็นแอลฟาเสมอไปบางทีก็มีโอกาสที่โอเมก้าเนี่ยจะอยู่ในตระกูลของแอลฟาก็ได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างคะสาระความรู้ข้อนี้นะคะเป็นประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆผู้ฟังบ้างไว้คลิปหน้านะคะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไรและจะเอามังงะเรื่องไหนมารีวิวต้องรอติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องบอกว่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ